มันเป็นได้หลายอย่าง มันเป็นได้หลายทั้งอย่างเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับเราเป็นสัตว์สองเท้าตั้งแต่เราลุกเราตื่นเราไม่ว่าเรานอนเราอะไรต่างๆเนี่ยเราลุกขึ้นมาเนี่ยมีการเคลื่อนไหวมีการเคลื่อนไหวของตัวเองตลอดนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเคลื่อนไหว อวัยวะทุกอย่างที่เรามาเกี่ยวข้องในการเคลื่อนไหวนั้นจะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดพยาธิสภาพได้ทั้งนั้นหรือเราเรียกว่าทำให้เกิดการปวดได้ทั้งนั้นเกิดการบาดเจ็บได้ทั้งนั้นนะครับขอสไลด์ได้เริ่มได้เลยนะครับ สาเหตุที่ปวดนะครับเพราะฉะนั้นมีได้ตั้งแต่กระดูก นะครับกระดูกในส่วนตั้งแต่เอวลงไปเลย นะครับที่ทำให้เราปวดในส่วนข้างล่างตั้งแต่เอวลงไปเลยนะครับตั้งแต่สะดือเราลงไปเนี่ยทำให้เราปวดขาปวดเข่าได้หมดเลย เพราะในตรงเราลงไปมีอะไรบ้างตั้งแต่สะดือลงไปกระดูกสันหลัง นะครับเดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันไปกระดูกสันหลังก็ทำให้ปวดเข่าปวดขามันเกี่ยวได้ไงหมอพูดอะไรนะครับเป็นที่หลังทำไมหมอบอกว่ามันปวดเข่าปวดขานะฮะ เป็นที่ข้อนะครับ ตั้งแต่ข้อกระดูกสันหลังกระดูกสันหลังก็มีอีกเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากัน มีข้อสะโพก มีข้อเข่า มีข้อเท้า เห็นไหมครับโอ้โหมาเกี่ยวเยอะแยะไปหมดเลยและยังเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอีก เพราะฉะนั้นเห็นว่า มันเป็นได้ทั้งหมดเลยอีกอันหนึ่งที่เรามาพูดกันบ่อยๆก็คือปวดจากระบบเส้นประสาท กับปวดจาก หลอดเลือด สองอย่างนี้เหมือนกันมากเหมือนกันมากนะครับเพราะฉะนั้นผมเคยได้ฟังรายการออกโทรทัศน์อะไรบางอาจารย์บางท่านพูดปวดเข่า แล้ว กับปวดของเส้นเลือดเส้นประสาทมันต่างกันไหม พูดไปฟังไม่รู้เรื่องปวดเข่าถ้าปวดขาปวดเข่าหรือปวดข้อเนี่ย มันจะเริ่มต้น เนี่ยนั่งเนี้ยครับรู้เลยทีแรกมันเดินไม่ได้เจ็บ แต่พอเราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนิดหน่อยนิดหน่อยก็ไปได้อันนี้เป็นต้นเหตุจากข้อ นะครับแล้วทำไมเดี๋ยวจะพูดรายละเอียดให้ฟัง เอาใหม่อีกทีนะครับเริ่มต้นเคลื่อนไหวตื่นนอนเช้าลุกขึ้นมาเอ๊ะมันเดินไม่ได้มันเจ็บมันขยับไม่ได้ฝืดไปหมดแต่พอเดินไปแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้น อันนั้นเกิดจากเรื่องของข้อเป็นหลัก